ทำไมพี่ถึงเรียนวรรณกรรมอังกฤษและปรัชญานะคะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่า คือหลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าพี่จบจากอักษรจุฬานะคะเอกอังกฤษโทปรัชญานะคะ คือต้องเท้าความก่อนนะคะว่าจริงๆพี่เป็นคนชอบภาษาอังกฤษมากๆเนาะ และพี่ก็รู้สึกว่าแบบการเรียน grammar การเรียนภาษาศาสตร์ทั่วไปเนี่ย พี่รู้สึกว่ามันอ่านเองได้ แต่พี่เนี่ยอยากฟังสิ่งที่มันเรียนไม่ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือความเห็นที่มันมีต่อตัวบทตัวบทหนึ่ง ซึ่งส่วนมากมันก็จะเป็นวรรณกรรมนะคะ ที่แต่ละคนเนี่ยเอามาแลกเปลี่ยนกันนะ คือต้องบอกก่อนพี่อะรักบรรยากาศของอักษรจุฬามากๆ เวลาเขามีให้ discuss ถกตัวบทตัววรรณกรรมนะคะ คือน้องลองคิดภาพคนชอบอ่านหนังสืออะแค่ได้อ่านหนังสือมันก็ฟินจะตายแล้วอะแล้วนี่มันคือการเอาเรื่องที่อ่านอะมาวิเคราะห์แล้วเอามาถก ก็คือเอามาเมาส์แหละกับเพื่อนอีกอะแล้วเป็นวิชาเรียนอะแกมันก็ยิ่งฟินฟินฟิน คือทุกวันของการเรียนอะเป็นความฟินนะ แต่ช่วงจะตายก็มีค่ะ คือเวลามันอ่านเยอะเกินไปหรือเราอ่านไม่รู้เรื่องมันก็มีนะ มันไม่ได้บอกว่ามีแต่ข้อดีนะแล้ว